โดดแล้ว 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 โอ้
ตัวงามพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบกับเขยอุบลคนไกลบ้านพี่น้อง มาแดดร้อนๆครับบ้านนี้ อากาศเป็นจังได้ กระโดดบ่
โดดแล้ว
ตัวเดียว
ดูดู อ้าวยังมีอยู่เลยล่ะ
นี่พี่น้องเลย คุ้มหน่อย เดี๋ยวจักยกไปน้ำกัน
โดดแล้ว โอ้น่ะ บวกบวกบวกฟัง น้ำกระเพื่อมเลยอะ
ว่ายเขา
ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงปลาหรือดึงหญ้า <laughs> ตึกตึกอยู่
ติดหงา
อืม
งาใหม่ นี่หลาน งาใหม่
อืมเอ้า
โอ้โห
<laughs> มองงาใหม่เลย <laughs> เพราะมันหลายตึกเหลือเกินที่
ปากหน่อยพี่น้อง
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
อืม มาน้ำเขาอีกสองรอบนี่ หาครับ ปลาขาวบ้านๆนี่พี่น้องเอ้ย อ้าว จอบเอาดักเอาครับ น่ะมันบ่ไหลไหลเอื้อยละยกเลิกก็บ่ได้ มีบ่ ถึงไหมบ่ถึงป่า
อืม นั่นดิ
นี่เด้พี่น้องเอ้ย
โดดดังบวกเลย
งามอยู่ครับรอบนี้เก็บไปเก็บไป
ทีละตัวสองตัวอ่ะ
อ่า
เผื่อมันมาเป็นฝูง ติดต้นไม้ลาบต้นนั้นน่ะแหม เวียงไปไกลๆ
ลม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 
ติดคือเขา ไม่หักหรอก โดดแล้ว
แม่นหลอบย่ออยู่
<laughs> ตัวเดียวนี่แหละ อืม เอ้าโดดแล้ว
เดือดบ่ได้
โดดแล้ว โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
โอ้
โอ้
ตัวงามพี่น้อง ลงมากลางคลองครับบูลงมา
<laughs> โลกโลก
โอ้ปลานี่ตัวงามพี่น้อง
ปลากระดามเยอะมากเลย
ตัวงามนี่ครับ ที่ไม่โดนพี่น้องมองไง
ยังลกอ่ะ <laughs>
อืม โอ้ปุ่มนี่ใครอยู่ครับ เนี่ยพี่น้องข้างๆ นี่ต้นแบบ
เห็นไหม ข้างๆเป็นจังซี่ บูลงมารูน้อยเดียว รถจอดตากแดดอีกต่างหาก
ต้นที่หลอกวะ
อืม
พักอันนี้
สลกบาก
อืม แต่ก็ไม่โดดไปอยู่ครับว่าหัน
อืม
สวยบ่รอบนี้ คือมิดมิดเหรอ
วางดนๆจังหน่อย
ว่ามันโดนบ่
โดดแล้ว
เออ สามครับผม แต่กระจกกระเจี๊ยบทุกหมองเลยพี่น้องเลย หลายคัก วางหรือนวลจักหน่อยฮะ ปลากระดามก็แซ่บเพื่อกันปลากระดาม มีบ่
โดดทำไม
บ่เอาไปซ้ำเนาะ
โดดแล้ว
เดี๋ยวต้องให้สองตัว แต่กระจกเป็นจะไปต่อ ตากแดดทอดนี่
ตัวมันไม่โตเนาะ ถ้าตัวใหญ่ๆก็ดี แต่เขาว่าตัวใหญ่ๆก้างมันแข็ง
นี่ว่ากลางแข็งอีกแล้ว
ทำไมดิวยอนั้นถอยออกมานะ โดดแล้วโอ้ยโอ้ย
ปลาเสียมพี่น้องปลาเสียม โอ
โอ้
้ ปลาปากแดงนะครับทั้งนี้เอิญ โอ้ของแสบอีกแล้วพี่น้องมันนี่ ปลาคือบ่แดงล่ะปลาโอนบ่
ปลาโอน
ปลาโอนปลาเนี้ย ปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้อง
ดูปากมันแดง
บ่แดง มีจุดขึ้นว่าเลย
เออ
นี่พี่น้องทอดแซ่บขนาดครับ ทอดกรอบๆ
คิดว่าปลาอะไรโดดจ้วง โดดแล้วโดดแล้ว ตัวหนึ่ง ขาวอึดตึด กระจกล้วนๆ โดดแล้ว
โอ้ยปลาซิวพี่น้องเอ้ย
ตัวไซเหี่ยวเลยอะ
ปลาซิวอ้าว
ตัวเบลอเลยอะยังกับปลาสร้อยแล้วอะไรคิดปลาสร้อยได้เลยนะ
ปลาสอยพี่น้องนะ
อืม
ปลาซิวเลยพี่น้อง
ตัวเบลอเลย
อืม
เท่าปลาสร้อยเลยอะ
ขาก็
โอ้
หมดท่าน
อืม เอา ลวงบัด เอา
ไปแล้วพี่น้อง
โดยแก้ว หมด
โอ้ยยอบ่มีเลยฮะ
โดดออกไปหมดล่ะ
เกิดทีละตัวนี่ว่าบ่มาเป็นฝูงวะ นี่กัดเหรอพี่น้องเอ้ย แดกก็แดกพี่น้อง จะข้าวคือสิกัดแล้วครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เรื่องใจให้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม